ทำอย่างนี้ 5 ข้อคุณจะเก่งภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงาน ข้อที่ 1 พูดค่ะ ภาษาอังกฤษคือทักษะ เราต้องพูดมันออกมา เวลาเรารู้ เวลาเราอ่าน เวลาเราฟังแล้วเนี่ย แต่เราไม่ยอมที่จะพูดมันออกมา ไม่ยอมที่จะสื่อสารมันออกมา กล้าที่จะสื่อสารมันออกมา เราเคยสังเกตไหมว่าเราอะเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้สักที เพราะว่าเราขาดการพูดการสื่อสาร ถ้าทุกคนเรียนภาษาอังกฤษ ถ้าน้องๆทุกคนเรียนภาษาอังกฤษมา แต่ไม่เคยใช้ในการพูด ในการสื่อสารกับฝรั่งเลย กับเจ้าของภาษาเลยเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะมีคำศัพท์ในหัวได้ คำศัพท์ที่เราอ่าน คำศัพท์ที่เราฟังมาเนี่ย มันก็สามารถลืมได้ ถ้าเราไม่มีการที่ออกมาพูดบ่อยๆ หรือทักษะในการที่เราจะดึงคำศัพท์นั้นเนี่ยออกมาพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ แล้วก็รูปปากของเราเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะเข้าที่ได้ ถ้าเราไม่ยอมออก เราไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษออกมา comfortable คนไทยจะออกเสียง comfortable ใช่ไหม ก็คือ comfortable ตรงๆเลย แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษจริงๆ มันไม่ใช่ comfortable มันคือ comfortable เราต้องพยายามออกสำเนียงภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา หรือไม่ก็มีเพื่อนต่างชาติ มีเพื่อนที่เป็นเจ้าของภาษาอังกฤษเลย พี่เป้แนะนำนะว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนกับเจ้าของภาษา เช่น อเมริกัน UK นิวซีแลนด์ หรือเจ้าของภาษาอังกฤษนั้นๆ แคนาดา อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถมีเพื่อนเป็นคนเอเชียได้นะคะ คนเอเชียเราสามารถฝึกทักษะในการพูดได้ แต่เพื่อนที่เป็นอเมริกันหรือเป็นคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษภาษาแม่จริงๆเนี่ย อยากให้เรามีเพื่อนตรงนั้นด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้รับฟังสำเนียงของเขานะคะ แล้วก็ฝึกสำเนียงของเรานะคะ อันนี้มันเป็นข้อดีนะคะ ในการที่เราจะฝึกภาษาอังกฤษ ข้อหนึ่งคือการพูด พูดยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี มีเพื่อนเป็นคนต่างชาติ เพื่อฝึกในการ communication ในการพูดภาษาอังกฤษนั่นเอง มาถึงข้อ 2 นะคะ คือการกดดันตัวเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ บางคนบอกว่าทำไมต้องกดดันตัวเอง เรียนภาษาอังกฤษหรือเรียนอะไรต่างๆนานา มันต้องรีแลกซ์สิ มันต้องมีความผ่อนคลาย มันต้องรู้สึกชิลๆ ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกชิลๆเกินไปนะคะ เราจะไม่มีความกระตือรือร้นค่ะ เราต้องมีความกดดันให้ตัวเองนะคะ ว่าภาษามันไม่ง่าย มันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วมันจะได้เลย แม้กระทั่งเด็กเล็กๆที่เขาเกิดมา อายุตั้งแต่ 1 ขวบจนถึง 5 ขวบเนี่ย เขาไม่มีทักษะในการพูดหรือรู้ภาษาอังกฤษหรือรู้ภาษาอะไรเลย แต่เขาค่อยๆที่จะขยับความรู้ของเขาทีละเล็กทีละน้อย เขามีความกดดันเล็กๆของเขาเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กเขาค่อยๆเรียนรู้มาตั้งแต่1ขวบ2ขวบมาเรื่อยๆ แต่สำหรับพวกเราเนี่ยเรามีความรู้ทางด้านภาษาแม่ของพวกเรามาแล้วเราจะมารู้ภาษาที่2ภาษาที่3ภาษาที่4เนี่ย มันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นให้เรากดดันกับตัวเอง มีวินัยกับตัวเองในการที่จะฝึกพูดฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกฟังอย่างเงี้ยทุกวัน เราอย่าชิวๆกับมันนะคะ คนไหนน้องๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่พูดคำว่าเฮ้ยเรียนภาษาอังกฤษเรียนชิวๆไม่ใช่นะคะ มันไม่มีอะไรคำว่าชิลๆเลยนะ เราต้องกดดันตัวเอง เราต้องพุชตัวเองนะคะ ให้มีความพยายาม มีวินัยในการเขาเรียกว่ามีความเสมอต้นเสมอปลายกับมันทุกวันนะคะ เพื่อที่เราจะถึงเป้าหมายจะพูดภาษาอังกฤษให้มีความชำนาญได้เหมือนเจ้าของภาษา หรือบางคนบอกว่าไม่ต้องการให้แบบพูดเหมือนเจ้าของภาษา ก็นั่นแหละค่ะ พูดให้มันมีความคล่องนะคะ มีความ smooth นะ ต่างชาติฟังแล้วเข้าใจ แม้กระทั่งต่างชาติเขาพูดอะไรมา เราก็สามารถเข้าใจได้ ทุกวันนี้นะ มันไม่ใช่แค่ฟังอ่านเขียนพูดในเฉพาะหนังหรือทีวีในการที่เราใช้ชีวิตประจำวันกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันต่างกันด้วยนะ พี่เป้เคยไปอยู่อเมริกา พี่เป้คิดว่าเออฉันเนี่ยฟังหนังรู้เรื่อง ฟังเพลงรู้เรื่อง สามารถสื่อสารพูดภาษาอังกฤษได้ แต่พอเราไปอยู่ตรงสังคมตรงนั้นจริงๆ เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเหมือนที่เราฟังในหนังหรือใน music ต่างๆนะคะ เขามีศัพท์แสลงของเขา เขามีศัพท์แสลงที่บางทีเราก็ศัพท์แสลงอันนี้คืออะไรเหรอ vomit ก็คือคำว่าอาเจียน แต่บางคนศัพท์แสลงคือ puke ก็คืออาเจียน เพราะฉะนั้นศัพท์ภาษาอังกฤษมันก็จะเหมือนศัพท์ภาษาไทย ต้องลองไปใช้ชีวิตอยู่นะคะ ในสังคมที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันจริงๆ ไม่ใช่เป็นภาษาที่แบบมาในหนังหรือใน music นะคะ พี่เป้ถึงบอกว่าถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษสิ่งแวดล้อมต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็เราต้องกดดันตัวเองไม่ใช่แบบว่ามาชิลๆเดี๋ยวก็เก่งเอง ไม่ใช่นะคะ เราไม่เหมือนเด็กนะ เด็กเนี่ยคือเขา blank เลยเขาไม่มีอะไรเขามาจากศูนย์เลยนะคะ แต่พวกเราเนี่ยเริ่มรู้ภาษาที่หนึ่งแล้วเนี่ยเรามีความเป็นตัวของตัวเองสูง เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เหมือนเด็กๆที่มาจากศูนย์ เราต้อง push ตัวเอง เราต้องมีความพยายามในการฝึกทักษะในการพูดฟังอ่านเขียนภาษาอังกฤษ ไม่มีคำว่าชิวๆในการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ 3 คืออ่าน อ่านให้เร็วค่ะ อ่านภาษาอังกฤษ เราไม่ได้อ่านทุกตัวอักษรนะคะ เราจะต้องมีการอ่านให้เร็ว อ่านใน paragraph หนึ่งหรือ sentence หนึ่งประโยคนึงเนี่ยอ่านให้เร็ว อย่าแปล ศัพท์ทุกคำอย่าไปอ่านทีละคำทีละตัว ต้องมานั่งแปลความหมายทีละตัวอันนี้ไม่ใช่นะคะ เทคนิคในการเรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาที่สองเรียนภาษาทุกภาษาทั่วโลกเนี่ย คือเราต้องพยายามเข้าใจรูปประโยคอันนั้นให้ได้มากที่สุด พยายามเดาคำศัพท์นั้นไม่ใช่ว่าพอเราอ่านภาษาอังกฤษแล้วติดคำศัพท์นี้แล้วเราไปต่อไม่ถูกอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้รากศัพท์บ้างนะคะ ว่ารากศัพท์อันนี้มาจากอะไร แล้วก็พยายามเดาประโยคให้ได้นะคะ ว่าประโยคนี้มันหมายความว่าอะไร เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้คำศัพท์ทุกตัวนะคะอ่ะวันนี้พี่เป้ถึงบอกว่าเราจะต้องอ่านหนังสือให้รวดเร็วค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้คำศัพท์ทุกตัวในประโยคนะคะ อ่านให้เร็ว อ่านให้เข้าใจในประโยคนั้นๆค่ะ มาถึงข้อที่ 4 นะคะ การร้องเพลงค่ะ ใช่แล้วค่ะ การร้องเพลงมันคือการสื่อสารที่ทำให้เราพูดทำให้เรามีการเปล่งเสียงออกมา เหมือนข้อที่ 1 ที่พี่เป้พูดว่าถ้าเราอยากเก่งภาษาอังกฤษ เราต้องพูด พูด พูด สื่อสารมันออกมาในการร้องเพลงเหมือนกันค่ะทำไมเราถึงจะต้องร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราจะต้องมีการรับฟัง ฟังเพลง แล้วก็ให้มันจำในหัวสมอง แล้วก็ให้มันร้องเพลงออกมา คือการพูด การเปล่งมันออกมา ในการพูดอะไรมันออกมาเนี่ย มันจะกลับเข้าไปในสมองอีก มันจะจำได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นน้องคนไหนหรือเพื่อนคนไหนอะค่ะ ต้องการที่จะฟังเพลงภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องนะคะ น้องก็ฟังเพลงแล้วก็ไป search ใน Google นะคะ เพลงเพลงนั้น แล้วก็อ่านเนื้อภาษาอังกฤษ แล้วก็ร้องบ่อยๆนะคะทำให้เรามีความที่จะร้องเพลงเพลงนั้นได้ แล้วสำเนียงเราก็จะได้เหมือนเจ้าของภาษา เราลองไปหาเพลงที่เราชอบดูนะคะ แล้วเราก็ร้องตามเจ้าของภาษา สำเนียงเอาให้เป๊ะ จังหวะเอาให้เป๊ะนะคะ อันนี้คือเทคนิคในการที่จะเก่งภาษาอังกฤษคือเราต้องร้องเพลงค่ะ เทคนิคข้อที่ 5 นะคะ คือการจำทั้งประโยคค่ะ อย่างที่พี่เป้บอกไปแล้วนะคะว่าการเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งเนี่ย เราอย่าจำมาเป็นคำคำคำ a cat a dog a sky a red a blue อย่าจำมาเป็นคำคำนะคะ ให้เราจำมาทั้งประโยคค่ะ อย่างเช่น I'm going to อะไรว่าไปนะคะ เราให้จำมาทั้งประโยค หรืออย่างเช่น What are you doing today อย่างนี้เป็นต้นสังเกตไหมว่าถ้าคนไหนนะคะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แต่เป็นเฉพาะคำคำคำนั่นหมายความว่าเราเรียนภาษาอังกฤษแบบจดจำ a cat a dog a blue a pencil a pen แล้วเวลาสื่อสารเนี่ยเราจะสื่อสารได้แค่เป็นคำคำคำนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการเก่งภาษาอังกฤษคือ น้องๆจะต้องเอามาทั้งประโยคค่ะ เอามาทั้งรูปประโยคอย่างที่พี่เป้แนะนำไปนะคะ เช่น I'm going to the market. I'm going to the temple tomorrow.
Do you want to go with me? อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ให้เราจำมาทั้งประโยคจำมาทั้ง sentence นะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมด 5 ข้อนี้นะคะ สามารถทำให้น้องๆเนี่ยมีเพื่อนต่างชาติ ได้เปิดโลกทัศน์ได้เปิดโลกกว้าง เห็นมุมมองใหม่ๆ จากเพื่อนใหม่ๆ จาก culture ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พี่เป้ก็ฝากไว้ให้กับน้องๆทุกคนนะคะว่าบนโลกใบนี้ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ก็ต้อง push ตัวเองนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษอย่างที่พี่เป้พูดมาทั้ง 5 ข้อนะคะ ลองเอาไปทำดูนะ แล้วถ้าใครชื่นชอบนะ กดคลิกกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เป้นะคะ แล้วตามพี่เป้ในคลิปต่อๆไปได้นะคะ ในเพจพี่เป้สอนเก็บเงินวัย 30 บวกค่ะ แล้วเจอกันนะคะ